หลักเนสเนสไหมลูก
อ่ะประสาน main นะสี่คนนะอ่ะหนึ่งสองสามสี่นะ
ไบเป็นไบเป็นอะไร
ไอซ์เอิร์ธเคเนสนะประสาน main หลัก แคนนอน แคนนอน main
แคนนอน main
อ่ะ เหลือแค่นี้แล้วหมดแล้วใครประสาน main ล่ะไอ้ประสานแคนนอนหนึ่งคนนะ
ไม่นะใช่ไหม
อ่าประสานแคนนอนโอเค เอาใหม่นะ แยกล่างแยกล่างมีสี่กลุ่มนะลูกมีสี่กลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือ melody main melody main
Melody main
ยกมือ melody main
ใคร Melody main นี่หรอ Melody main หรอ
melody main ยกมือไปร่วมกลุ่มกันเลยไป
เมโลดี้เมนไม่เก่งนะแต่นะ
อูลาอูลา ใครนี่ Melody main หรอ
แสนสบายอุรา
โอเค ใครเนสเนสประสานใช่ไหมลูกเนสประสานนี่นี่เนสอยู่นี่
สบาย อ่ะ แคนนอน เมโลดี้ โอเคไป
แคนนอนเมโลดี้
ครูครูน็อตมาช่วยกลุ่มนี้ดีกว่ากลุ่มนี้เหลือสอง แคนนอน
กลุ่มนี้อะไรลูก
ไหนประสาน
ประสานประสานแคนนอนเหรอ
ประสานเมนนะประสานเมนนะ
มา
ประสานแคนนอนนะ
ประสานแคนนอนค่ะ แคนนอนจังหวัดเข้าจังหวัดที่
แคนนอนที่จังหวะที่สามนะคะประสานแคนนอนเข้าจังหวะที่สามเหมือนกันโอเค
แคนนอนจังหวัดที่สาม
ยังไม่เอาท่านะยังไม่ต้องเอาท่า ยังไม่ต้องเอาท่านะ พร้อมไหมคะ
เอาพร้อมไหม
ยังไม่เอาท่านะแต่เอารวมตัวกันนิดนึงนะคะ พายต่ำไปป่ะ อันนี้แล้วกันนะพ
อ๋อเปลี่ยนคีย์แล้ว อันนี้อันนี้เมโลดี้เหรอคะอ๋อเปลี่ยนคีย์ ใครประสานใครประสาน
พร้อมไหมคะแฟนจะเล่นหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ขึ้นนะเดี๋ยวก่อน ทดลองให้ดูเฉยๆ
แล้วเข้าจังหวะสาม
จังหวะที่สามนะจังหวะที่สามนะพร้อมไหมคะ
ไว้เจ็บหูมากอะ
หนึ่งสองสามสี่
อ้าว ขอสองรอบ ทำไม
เขาประสานอยู่ป่ะเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงประสานเขาร้องเมโลดี้ใช่ไหม
ไหนประสานมาเลย ประสานมาตรงนี้สิ
ประสาน
ประสาน
ประสานประสานเข้าใจไหม
ประสานแต่ว่าเป็น
นี่จะมาจังหวะแรกครูมาจังหวะสาม
เมน มาจังหวะที่หนึ่งนี่มาจังหวะที่สาม
พี่ฟังเสียง
พาย พาย
เปล่าก่อนครู
พร้อมไหมคะ one two three four
พาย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 ลอยอยู่ในแม่น้ำในแม่น้ ลาลา ลา ลา แสนสบายอุรา พายพายเรือน้อยพายพายพาย ลาลา ลา ลาลา แสนสบายอุรา
เดี๋ยวนะฮะจะจะตะโกนแข่งกันไปถึงไหนคะ
นั่นน่ะสิคะ เอาใหม่นะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
น้องดังขนาดนั้น
เนี่ยคู่คู่นี้ไปอยู่ตรงนู้นถูกแล้วไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ประสานให้ให้พร้อมเขาคุณต้องฟังเขานี่ต้องอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยของหนูอะไรวะแต่เสียงแต่เสียงเสียงฝั่งนี้นะ เสียงครูนะ แต่ไปประสานกันอยู่ตรงนั้น
เมโลดี้
เสียงสาม
ขึ้นสองขึ้นสามนะ ขึ้นสามนะ ขึ้นสาม ขึ้นสามนะ
ค่ะ
สามนะ พร้อมไหมจ๊ะ
พายพาย
จังหวะที่สามนะจังหวะที่สามนะหนึ่งสองสามสี่
พาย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 เรือในแม่น้ำ
ในแม่น้ำลาลา ลา ลาแสนสบายอุรา พายเรือน้อยพายพายพายเรือน้อยลอย
จังหวะสามไปขึ้นสี่
แสนสบายอุรา
ขึ้นผิดขึ้นผิดเอาใหม่ จังหวะที่สามไม่นี่ถูกแล้วกลุ่มนี้ผิด เอาใหม่เอาใหม่ทีกลุ่มนี้ผิดเอาใหม่ one two three four
พาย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 เรือน้อยลอย
แล้วว่า
แม่น้ำลาลา ลาลาแสนสบายอุรา พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่ในแม่น้ำ
เราขึ้นจังหวะที่สาม
ลาลา แสนสบายอุรา
สลับกันเมโลดี้ประสาน เมโลดี้ประสานสลับกันนะ
เมโลดี้
จังหวะที่หนึ่งนี่เป็นจังหวะที่เป็น
แคนนอน
นี่แคนนอนจังหวะที่สามนะ
อันนี้
แคนนอนจังหวะที่สาม
อันนี้เรากลับมาจังหวะหนึ่ง โอเค
ประสานประสานแคนนอนจังหวะที่สาม
ของเรา เป็นเมโลเป็นเราขึ้นจังหวะหนึ่ง
เป็นแคนนอนจังหวะที่สาม
มาจังหวะหนึ่ง
พร้อมนะคะหนึ่งสองสามสี่
พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่ในแม่น้ำลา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 แสนสบายอุรา พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่ในแม่น้ำลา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 แสนสบายอุรา
เดิร์ดกูแอบเห็นนะ แอบเห็นว่าผิดนะ
ยังมาเกาะขู่ว่า